อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นบทหนังรักโคตรพ่อโคตรแม่ซึ้งที่แบบว่าไม่เคยมีใครได้อ่าน แต่ถ้ากูอ่านให้มึงฟังจนจบแล้วเนี่ย มึงสัญญานะมึงต้องช่วยกู
ถ้าเกิดกูไม่ช่วยมึงมึงจะทำงานกับหมาที่ไหนวะเนี่ย
กูคงเป็นหมายตรงหน้ากูนี่แหละ
ขยับไปใกล้กันหน่อย ไอ้บู้มึงอะถ่ายรูปในอำเภอเหรอวะ ยิ้มหน่อยดิหนึ่งสอง
การพุ่มกลับเนี่ยนะเว้ย ตาที่มันสู้แสงมากๆทำให้ตาพุ่มกลับเสีย
กูใส่อะไรอ่ะ
การเป็นเพศแม่เนี่ย มึงแข็งแกร่งด้วยตัวมึงเองอยู่แล้ว
เชี่ย แมนสัตว์
ขอบคุณครับ